พร้อมเลยนะครับ อ่าพร้อมยังโอเคแนะนำตัวหน่อยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมหนึ่งร้อยจิตเมืองนนท์
อ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์ ครับโอ้โหมีสัมภาษณ์ด้วยสุดยอดอ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์หนึ่งล้านเล็กก่อนละกันนะครับหนึ่งล้านเล็กครับไฟล์นี้เราเตรียมตัวฟิตซ้อมมาทั้งหมดในกี่วันตั้งแต่วันแรกเลย
ก็ ก็เป็นเดือนครับเป็นเดือนครับ
เป็นเดือน ก็รู้ตัวว่าจะชกกับชูเจริญเนี่ยนานไหม
นานครับรู้ตัวนานเลย
อ่านะครับร่างกายก็สมบูรณ์
ครับร่างกายสมบูรณ์เต็มร้อย
ครับซ้อมมาเกือบเดือนเนี่ยในค่ายมีใครตัวใหญ่มาช่วยปล้ำบ้างช่วงนี้
ก็มีเด็กเด็กๆครับช่วงนี้ช่วยกันนักมวยช่วยกันดี
อ่าอ่า
สี่ห้าคนรุมกัน
ครับยกตัวอย่างหน่อยนักมวยมีใครที่ที่เป็นคู่ซ้อม
ก็ มีพวกเขี้ยวพยัคฆ์ครับพวกเขี้ยวพยัคฆ์พวกรถถังนี่แหละปั้มให้อะ
อ่า อ่า
รวมรวมกัน
สมบูรณ์แน่นอนเนาะ
แน่นอน
น้ำหนักเนี่ยวันนี้เรามาลดผ่านไวมากเรามาชั่งได้เท่าไหร่ครั้งแรก
ร้อยสี่สองครับร้อยสี่สองจุดสอง
อ๋อลดไป ศูนย์จุดสอง น้ำหนักนี้โอเคไหมสำหรับหนึ่งล้านเล็ก
มันก็ใหญ่ไป
ใหญ่ไปแต่ไฟท์ที่เราชนะชูเจริญที่ที่ใต้พูดให้ฟังหน่อยวันนั้นเป็นยังไงรูปเกม
ครับ ครับ ที่เขาอาจจะซ้อมมาน้อยได้ก็ได้พี่พี่เขาไปพลาดโดนหมัดยกสองด้วยเกมเกมมันเลยเปลี่ยน
อ่า เราเลยฝีมือคุมเกมชนะไปเลยวันนั้นต่อยน้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ
ครับ ร้อยสี่สอง
อ๋อน้ำหนักเท่ากับวันนี้เลยอ่าช่วงนี้เราไปปล่อยเราประมาณกี่กิโลกรัม
ช่วงช่วงนี้หกเจ็ดหกแปด
อืม
ซ้อมแล้วมันลดครับ
อืม
ไม่เขาไม่เหมือนไฟแรกต่อยพี่ต่อยกับตะวันฉาย
เออ
มันยังฉูดอยู่เลย
เออตอนนี้ร่างกายเราแบบมาเข้าที่แล้วน้ำหนักก็ลดลง
ใช่
นะครับแผนการชกวันนี้ภาคที่สองเราเราเจอมาครั้งหนึ่งแล้ว
ครับ
เราน่าจะเห็นจุดแข็งจุดอ่อนของพี่เขาเราวางไว้ยังไงวันนี้วางเกมไว้ยังไง
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวรอดูบนเวทีดีกว่าครับไม่อยาก
อืม
อืมอุบไว้ก่อน
พูดเยอะเดี๋ยวพี่เขารู้
เออเดี๋ยวเดี๋ยวแก้เกมนะ
เดี๋ยว
เออแล้ววันนี้กองเชียร์จากค่ายจิตเมืองนนท์มาเยอะไหม
ก็ก็มาเยอะพอสมควรครับ
อ่าซอเอมาพี่สมจิตมาเห็นรถถังพามาด้วย
ครับ ครับ ครับ
รถถังบอกว่าเลทสามสองเนี่ยกำลังดีกำลังกินเลยเรามองไงเลทเปิดสามสองแพงไปไหม
ก็ไม่ได้กินฟรีเขาง่ายครับเพราะพี่เขาซ้อมมาดีครับเป็น
ใช่ไหม แล้วแล้วใหญ่ด้วยเนาะ
ครับ
เอออยากจะฝากอะไรถึงชูเจริญไหมครับ
ก็ไม่ฝากอะไรมากครับทำหน้าที่ให้เต็มที่ครับมันมีงานงานเกิดเสียโบ๊ทครับเราต้องชกให้สนุก
อืม อืม ครับ
ชกให้ถูกใจแฟนมวยก็พอ
มั่นใจว่าเป็นเกมดูเดือด
ครับ
ครับแพ้ชนะไม่รู้นะแต่เกมจะเร้าใจแน่นอน
ต้องสนุกครับ
โอเคมีใครจะถามอะไรหนึ่งแล้วเล็กไหมครับ
อัดฉีดมีไหมไฟนี้อัดฉีดเยอะไหมครับ
ก็ก็อาชีพก็มีครับแต่
ยังไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ครับ ครับ
อืมอืมอ่ะฟังชูเจริญ
อ่ะชูเจริญนิดนึงถือไมค์หน่อยครับ โอเค อ่ะชูเจริญเคยแพ้เข้ามาวันนั้น มันเกิดอะไรขึ้นทำไมไปพลาดโดนหมัดแล้วมีอาการ
ก็ พลาดโดนหมัดครับ
เออมันกันไม่ทันใช่ไหม
อืมอืม
ครับ
อืม
ยกสองป่ะวันนั้น
ยกน่าจะยกสอง
ประมาณยกสองแล้วคราวนี้เราก็ไล่ไม่ทันเลยมันมันเหมือนน้องๆนับอ่ะเนาะ
ครับ
และการเตรียมตัวในไฟนี้เขาซ้อมมาเกือบเดือนเลยเราซ้อมอยู่ที่
มหาสารคาม
อ่าค่ายผู้กองรันนะครับ
ครับ
ซ้อมมากี่วัน
เดือนหนึ่ง
อืมมีมีใครเป็นคู่ซ้อมบ้างในค่ายตัวใหญ่ช่วงนี้
มีพวกกองนภา แล้วก็ผู้สร้างใหญ่เพชรนิรันดร์เนี่ย
อ่ากองนภาที่ชนะไว้ศุกร์ที่แล้วใช่ไหม อ่าน้ำหนักตัววันนี้เนี่ยร้อยสี่สองเรามาเท่าไหร่อะครับ
มาร้อยสี่สองจุดสี่ครับ
วันนี้ก็ลดสบายๆ ต่ำสุดของชูเจริญทำได้เท่าไหร่เขาเหมือนว่าจะทำร้อยสามแปดเขาก็ได้นะหนึ่งล้านเล็กเนี่ยเราต่ำสุดเราเท่าไหร่ สี่สิบ
สี่เอ็ดนี่ครับ
สี่เอ็ดนะต่ำสุดนะน้ำหนักไปปล่อยเราเท่าไหร่อ่ะ
มีเจ็ดสิบครับ
โอ้ไปปล่อยเยอะกว่าสองกิโลเออแล้วแผนการชกวันนี้เราเราวางไว้ยังไงเจอกันภาคที่สองพอจะบอกคร่าวๆได้ไหมว่า
โอ้เยอะมากเยอะมาก
จะต้องเดินเกมแบบนี้ เพิ่มเติมอันนี้มา
ก็ มันผมแพ้มาผมต้องอุบไว้นิดนึงครับ
เออโอ้ต่างต่างฝ่ายต่างอุบนะ
อืมเดี๋ยวดู ดูกันบนเวที
อ่าส่วนสูงเท่าไหร่ครับร้อย
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบอ่าหนึ่งล้านเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสามครับ
เจ็ดสิบสามมันก็สูงกว่าประมาณเจ็ดแปดเซนติเมตร อืมมั่นใจไหมวันนี้เขาบอกว่าผู้กองรันมาเชียร์ด้วยวันนี้จริงไหม
ครับ มั่นใจครับ ก็ ไม่ไม่รู้ครับรอรอดู
ไม่มั่นใจฮะ
อืม
อ่า
ครับ
อืม
เนื้อตัวเยี่ยมทั้งคู่
แมนไฟที่แล้วที่เราแพ้เนี่ยเห็นบอกว่าเราไม่สมบูรณ์ใช่ไหม ไฟนั้นยังไงอ่ะการ
ก็
หนึ่งล้านเล็ก
ฟิตซ้อม
มันไปไปแทนด้วยครับไปแทนเทพเทวดา
อ๋อไปแทนด้วย การการฟิตซ้อมอาจจะไม่เต็มที่เท่าไหร่
หลักๆก็โดนหมัดนะครับมันก็เลยราคาห่าง
อ๋อ อ๋ออ๋อไฟนี้ก็ระวังหมัดไว้ก่อน
ครับ
อืมอืมแล้ว
ผู้กองผู้กองรันว่าไงบ้างไฟนี้
ก็
มีบอกอะไรไหม
ทำให้เต็มที่
อืม
ครับ
อัดฉีดเยอะไหมครับไฟนี้ทีมงาน
ก็ถ้าชนะก็มีแน่นอนครับ
อ๋อ มีแน่นอนแต่ว่าเท่าไหร่ยังไม่ทราบ
ครับ
อืมอืมอืม
โอเคฝากอะไรถึงแฟนมวยหน่อยครับ
นะครับ
ก็ฝากแฟนมวยทุกท่านนะครับช่วยเชียร์ ผมแล้วก็ ใครที่เชียร์หนึ่งล้านเล็กก็ เชียร์หนึ่งล้านเล็ก
อือฮึ
ใครที่เชียร์ผมก็ช่วยเชียร์ผมด้วยครับก็เย็นนี้ทำเต็มที่
โอเค อ่าช่อง ทู โฟร์ ยู คู่เอกนะ
ครับ
โอเค
โอเคครับเสียงสัมภาษณ์ของ ทั้งหนึ่งล้านเล็กแล้วก็ ชูเจริญนะครับมั่นใจทั้งคู่นะครับส่วนอาวุธอะไรที่เตรียมมาเนี่ยอุบไว้ก่อน เดี๋ยวคืนนี้เราจะได้เห็นกันนะครับชกคู่เอกนะครับ